ร้านร้านนี้นะห้าบาทสิบบาทนะคะ มาเลือกซื้อกันได้นะคะ ร้านยาวมากนะท่านผู้ชม ร้านนี้นะคะ เจ้าเด็ดนะคะ อ่าสไตล์ญี่ปุ่นนะท่านผู้ชมนะคะอยู่หลังๆหน่อยนะคะ นี่มาอุดหนุนกันได้นะคะโหอลังการมากเลยค่ะ
อยู่ด้านในตรงยูเทิร์นเลยค่ะ
นี่ด้านในนะคะ มันยังแดดๆร้านเฮียตีเป็ดพะโล้นะคะ เป็ดย่างนะจ๊ะขายยี่สิบนะท่านผู้ชม ขายถูกมากจากคุณป้ายี่สิบสามสิบนะท่านผู้ชมร้านนี้ก็ เด็ดนะท่านผู้ชม นะคะ ขายดีนะคะเนี่ย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ มากันอีกแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เรามาพามาตะลุยตลาดนะคะพระพุทธบาทนะคะตลาดจอมพลปเนาะอำเภอพุทธบาทนะคะ จังหวัดสระบุรีนะคะท่านผู้ชม ตลาดที่นี่นะคะ มีวันพุธแล้วก็วันอาทิตย์นะคะ จะเป็นช่วงบ่ายนะคะ ถึงสองทุ่มนะคะ ไปจ้ะเดี๋ยวข้างในมีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศข้างในนะคะจ้าไปเลยนะ อันนี้จะเป็นโซนด้านหน้านะท่านผู้ชมนะคะ เป็นโซนแรกของเรานะคะก็คือเดินมาด้านหน้าตลาดนะคะ จะเป็นโซนนี้ทั้งหมดนะคะ นะคะ ของทานเยอะนะท่านผู้ชมนะคะ อ่า นะคะ น่าทานนะคะ ทุกอย่างนะคะ
รอพอบอก เออคุณครับ เอ่อคันนี้รถคุณหรือเปล่าครับอ๋อใช่ครับพี่ทำไมเหรอ มันร้องตลอดเลยคุณลืมล็อกอะไรหรือเปล่า
แล้วก็เป็นร้านอ่าหม่าล่าชาบูนะคะท่านผู้ชมนะคะ เจ้าพระพุทธบาทนะคะ
ก็เลยอ๋อรถเราเอง
อันนี้เราจะแบบเดินไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะคะ ว่าข้างในนะมีอะไรบ้างนะคะ ตลาดนี้นะคะ ซูชินะ ซูชิเจ้าเด็ดนะท่านผู้ชม เจ้าเด็ดเนาะเพราะว่าร้านเราเอง <laughs> ร้านเราเองนะท่านผู้ชมนะคะนี่ค่ะร้านร้านนี้นะห้าบาทสิบบาทนะคะ มาเลือกซื้อกันได้นะคะ นะคะแล้วก็เป็นขนมถังทองนะท่านผู้ชมนะคะนี่ก็เจ้าเด็ดนะ ราคาชิ้นละสิบนะคะท่านผู้ชมนะคะ มาเลือกซื้อกันได้นะคะ สวัสดีพี่ขายดีไหม พอได้เนาะนะคะแล้วก็เป็นร้านขนมนะท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็เป็นนี่เลยค่ะ ร้านนี้ก็ขายดีนะท่านผู้ชมนะคะ เป็นแบบแป้งโม่นะคะ ที่เราถ่ายไปแล้วนะคะ ไม่เหมือนใครนะคะ ขายดีมากนะคะขนมครกนะคะ แล้วก็เป็น ทาร์ตไข่นะท่านผู้ชมชิ้นละสิบนะคะ น้ำเต้าหู้นะคะเค้ก เต้าหวยนมสดนะคะ มีนะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เหมือนร้านราคาจะไม่ค่อยเต็มๆเท่าไหร่นะท่านผู้ชม แล้วก็ข้าวเกรียบปากหม้อก็มีนะท่านผู้ชมนะคะ ร้านนี้เราก็เคยถ่ายไปแล้วเนาะ ไปเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศข้างในตลาดนะคะ ก็ทุกจุดของตลาดเนี่ยจะมีแบบว่าอ่าจุดแอลกอฮอล์นะคะจุดล้างมือนะคะจะอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะคะ ก็จะเป็นโซนนี้นะแล้วก็ เนี่ยค่ะตลาดตรงนี้จะเป็นซอกตึกนะท่านผู้ชม เป็นกับข้าวนะคะ กับข้าวเจ้าแรกนะคะ ร้านนี้ก็อร่อยนะท่านผู้ชม นี่น่าทานมากนะคะ กับข้าวเนี่ยจะอยู่ตรงหัวหัวเลยนะท่านผู้ชมนะคะ ร้านนี้เราก็มาถ่ายไปแล้วนะท่านผู้ชมรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ร้านยาวมากนะท่านผู้ชมร้านนี้นะคะ ตอนนี้ยังไม่ค่อยเสร็จเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะคะช่วงเย็นๆนี่คนจะเยอะมากนะคะร้านนี้นะคะ ไปต่อค่ะ ค่ะ ร้านนี้ก็เด็ดนะท่านผู้ชมและเป็นร้านไก่ทอดนะคะ ช่วงนี้จะเรามาเดินไวนะคะของก็ยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะท่านผู้ชม นี่นะคะ <laughs> แล้วก็นี่เลยร้านหอยนะท่านผู้ชม อาจจะแบบรีวิวไม่ค่อยหมดนะท่านผู้ชมนะคะเพราะว่าร้านค้าเนี่ยมีเยอะเหมือนกันนะ ไม่ใช่นะ หนึ่งบาทนะท่านผู้ชม นี่ค่ะ นะคะร้านผลไม้ก็มีนะคะ ถั่วต้มนะท่านผู้ชมถั่วและสิบบาท คือร้านค้าจะยังแบบไม่ค่อยเต็มนะท่านผู้ชมวันนี้นะคะแต่ว่าปกติร้านค้าจะเต็มนะคะ ร้านนี้ก็อร่อยนะคะ เจ้าเด็ดนะคะ กับข้าวถุงนะท่านผู้ชม นี่แล้วก็ตอนนี้คือพลาดไม่ได้นะท่านผู้ชมข้าวเหนียวมะม่วงนะคะตอนนี้ กำลังฮิตเลยนะคะ ห่อหมก ห่อหมกชิ้นละสิบค่ะท่านผู้ชม
ครึ่งโลแปดสิบค่ะ
ห่อหมกแม่ผิงนะคะใครอยากทานห่อหมกนะคะด้านในนะ ก็อันนี้จะเป็นโซนแบบด้านในแล้วนะท่านผู้ชมก็ ร้านวันนี้เหมือนแบบไม่ไม่ค่อยเต็มนะคะ ร้านอ่าแกงเขียวหวานนะคะตระกูลสิมนะจ๊ะ น่าทานมากนะคะ แกงใหม่เด้อ นะจ๊ะ ร้อนๆ นะคะ กับข้าวด้านในเนี่ยจะเยอะเยอะเหมือนกันนะท่านผู้ชมลองมาดูนะคะ ห่อหมกแกงคั่วนะ ร้านนี้ก็เด็ดนะท่านผู้ชมเราก็ถ่ายไปแล้วนะคะร้านนี้นะคะ
ได้กี่วิวแล้ว
<laughs> ได้เรื่อยๆพี่ <laughs> นะ ตอนนี้คนยังจะไม่ไม่เท่าไหร่นะท่านผู้ชม แต่เราก็จะพาชมบรรยากาศไปเรื่อยนะคะ ว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะคะ บางร้านก็ยังตั้งไม่เสร็จนะ เป็นขนมนะท่านผู้ชม ขนมนะคะ ข้าวข้าวมีหมดเลยนะท่านผู้ชม แหนมปลากรายนะจ๊ะ นี่ค่ะร้านนี้นะคะ ของอร่อยอร่อยก็ข้างในก็เยอะนะ ร้านนี้เราก็เคยซื้อไปกินนะคะอร่อยมากนะคะ แคบหมูนะคะแคบหมูทำเองนะท่านผู้ชม แล้วก็ร้านนี้ก็เป็นหนึ่งร้านในนี้นะคะเด็ดเหมือนกันนะท่านผู้ชมลอดช่องไทยนะคะ ของใบพดนะคะอนุรักษ์ขนมไทยนะท่านผู้ชม ราคาถุงละสิบบาท สิบบาทใช่ไหมพี่สิบบาท ยี่สิบ ยี่สิบนะยี่สิบท่านผู้ชมนะคะ แบบนี้ก็ยี่สิบนะท่านผู้ชมนี่ ก็ เหมือนข้างในเขาจะเปิดเพลงดังนะท่านผู้ชม เราน่าจะเดินไม่ถึงแล้วเนาะ น้ำพริกน่าทานมากเลย ทุเรียนก็มีนะท่านผู้ชม แมงทอดนะคะ เพลงดังมากซา ซาลุ ซาลุดงบุริข้าว
อารุโดบุริ
โอ้โหท่านผู้ชมกว่าเราจะอ่านเสร็จนะคะ <laughs> ข้าวนะคะ อ่าสไตล์ญี่ปุ่นนะท่านผู้ชมนะอยู่หลังๆหน่อยนะคะนี่มาอุดหนุนกันได้นะคะโหอลังการมากเลยค่ะ
อยู่ด้านในตรงยูเทิร์นเลยค่ะ
เนี่ ยด้านในนะท่านผู้ชม เราเราไม่เดินไปข้างหลังนะเพราะเป็นลิขสิทธิ์เพลงนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปข้างหลังเอไปต่อกันที่ซอยสองนะคะ ซอยนี้ดีกว่า ปลาโอท่านผู้ชม นี่ค่ะขวดตายขายถูกนะคะตัวละยี่สิบนะนี่
สิบบาททุกตัวจ้า
เจ้าดังนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็เป็นน้ำนะคะ น้ำแนวโบราณนะท่านผู้ชม นี่ค่ะ สิบบาทนะคะ ก็มีมีครบนะท่านผู้ชมมีครบหลักๆเลยก็คือ ผักเผือกนะคะ ผลไม้กับคงกับข้าวนะคะ เยอะเลยนะคะ ที่นี่นะคะ มีครบเลยนะ เป็นอ่าหลนปลาร้านะท่านผู้ชมกับข้าวนะคะ มันยังแดดๆอยู่นะท่านผู้ชม เพราะปกติเนี่ย ตรงเนี้ยก็คือคนจะแน่นนะคะ ช่วงเดินแบบ ค่ำๆหน่อยนี่คนแน่นเลยนะตรงนี้ อ่าร้านเฮียตีเป็ดพะโล้นะคะ เป็ดย่างนะจ๊ะ นะคะ ก็ อันนี้ก็จะเป็นซอยแบบ ซอยสองแล้วเนาะเนี่ยค่ะ แกงถุง อุ้ยแกงถุงแม่ขายยี่สิบนะท่านผู้ชม ขายถูกมากจากคุณป้ายี่สิบสามสิบนะท่านผู้ชม นี่แม่ขายถูกนะ ยี่สิบกว่าปีแล้วนะจ๊ะ แม่ขายถูกจริงๆท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ยำปูนานะจ๊ะ
สวยมาอีกแล้ว สวยมาอีกแล้ว
<laughs> ร้านตำนะท่านผู้ชมเลยค่ะอันนี้ก็อันนี้ก็นัวนะคะ <laughs> แล้วก็เป็นขนมนะท่านผู้ชม ราคาชิ้นละสิบนะจ๊ะน่าทานมากนะคะ ทุกเมนูเลย อันนี้ก็หมดแล้วนะ เราสิ้นสุดกันที่ตรงนี้นะคะ หมดแล้ว นี่ค่ะ
แล้วพอไม่ครบแล้วยังอ่ะ
ร้านนี้ก็
โอเคโอเคไม่ได้รีบจะได้หาใหม่
เด็ดนะท่านผู้ชม นะคะ ขายดีนะคะเนี่ย เป็นบะหมี่หยกนะท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็เป็น หมูปิ้งนะคะ ร้านนี้นะคะ ค่ะก็สำหรับใครนะคะที่อยากมาเดินนะ ตลาดนี้ก็มีวันพุธนะคะ วันอาทิตย์นะคะ เปิดร้าน ช่วงประมาณบ่ายๆนะท่านผู้ชมนะคะ ประมาณสักบ่ายสองก็มาเดินกันได้นะคะ ถึงประมาณ ไม่เกินสองทุ่มเนาะที่นี่นะคะอำเภอพระบาทนะคะ จังหวัดสระบุรีนะคะค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ